ข่าวที่แฟนๆนะคะเรียกว่าโหส่งกำลังใจกันให้แบบรัวๆเลยละค่ะ ต้องเรียกว่าในเรื่องของโควิด สิบเก้า ณตอนนี้นะก็ยังคง มีผลต่อคนบันเทิงบ้านเราเพราะเอาถ้าเอากันตรงๆก็คือเหมือนติดเชื้อกันรายวันกันเลยทีเดียวนะคะที่ออกมาประกาศแล้วก็รายล่าสุดค่ะ
อืม ใช่พี่ทัน
ก็เป็นศิลปินหนุ่มสุดฮอตนะคะ น้องเจฟซาเตอร์นั่นเอง ซึ่งทางค่ายค่ะก็ได้ออกมาประกาศนะคะทุกคนค่ะว่าน้องเนี่ยตรวจ เอ ที เค พบ สอง ขีดนะคะ ซึ่งเขาก็ระบุแบบนี้ค่ะว่าเนี่ยเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงนะนะคะ โดยศิลปินและทีมงานผู้เกี่ยวข้อง
อืม
ตอนนี้กำลังดำเนินการกักตัวรักษารวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้อง ด้วยเหตุนี้ค่ะทางค่ายเนี่ยก็เลยมีความจำเป็นต้องขอเลื่อนตารางงานต่างๆ ตามมาตรการและคำแนะนำของแพทย์นะคะ จนกว่าจะหายดี โดยทางค่ายนะคะจะอัปเดตตารางงานของศิลปินอีกครั้ง หลังจากตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว ทางค่ายต้องขออภัยต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่อาจจะได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืม
นะก็เรียกว่าต้องส่งกำลังใจให้กับน้องจริงๆนะ แล้วก็แฟนๆ ก็มีการส่งกำลังใจค่ะผ่านแฮชแท็กค่ะ get well soon เจฟซาเตอร์ นั่นเองก็ติดทงติดเทรนด์กันไปนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ก็ให้กำลังใจน้องกันไป เพราะเห็นเหมือนเมื่อวานนี้ดู Twitter น้อง น้องก็ออกมาเหมือนพูดว่า เออ ขอ ขอโทษทุกคนด้วยนะ
อ
อะไรอย่างงี้ที่ไม่ได้ออกมาเจอทุกคนเลย
ืม
นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่าน้องไม่ต้องโทษตัวเองเลย เพราะแบบโควิดเราไม่สามารถจะตรัสรู้ได้เลยว่ามันจะมาตอนไหนจะมาติดเรายังไง
ใช
อะไรอย่างงี้
่ ใช่
อะรีบรักษาตัวก็หายแล้ว
แต่แค่ทุกคนก็ เนาะทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป
อืม
คือจะบอกไงดี
ใช่
คือชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อเนาะ แต่ว่าจะเดินหน้าต่อในรูปแบบไหน ใส่แมสไม่ใส่แมสอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะ
นะคะ
Okay.
เพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องหายไวๆ ช่วงนี้นะ
ใช่
เอาบอกตรงๆเลยทุกคนมีวัคซีนกันหมดแล้วนะคะในเรื่องของความรุนแรงอะไรใดๆ
อืม
ในเรื่องของโรคก็อาจจะเบาลงนะคะเพราะว่าวัคซีนก็ช่วยเราแหละนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอให้น้องหายไวๆนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นไม่กี่วันเอง
ใช่ เดี๋ยวก็หายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็กลับมารับงานใช่
ใช่
ใช่ สาวๆ บี เอ็น เค เมื่อวานก็มีการแจ้งข่าวเหมือนกันนะคะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะที่แบบอ่ะติดโควิด
ก็ ใช่ๆ ๆหลายคนเหมือนกัน
รวมไปถึงคนที่ยังไม่ติดก็ขอเป็นกำลังใจให้ สู้ต่อไปซีซั่นไหนๆก็ขอให้รอดนะคะ
<chuckles>
Okay.
ค่ะ